สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ คุณได้เด็กถือถ้วยนะคะ ขึ้นมากลับหัวส่วนเขาเป็น Ace of Wands นะ วันนี้นะคะใครที่ยังโสดอยู่นะ มีโอกาสนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟหรือว่าเป็นคนที่แบบมี passion สูงนะคะ มีความ active เขาจะเข้ามาเป็นฝ่ายรุกนะคะ แล้วก็เมย์มองว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบมองหาความสัมพันธ์อะไรแบบนี้หรอกนะคะ หรือว่ายังไม่ค่อยแน่ใจนะ ในตัวคนใหม่ๆที่เข้ามา แต่ว่าในที่สุดเนี่ยนะคะ มองว่าคุณจะใจอ่อนแล้วก็ให้โอกาสเขานะคะ มันมีพลังงาน give your relationship a chance เมย์มองว่าคนนี้ความตั้งใจของเขาอะนะคะ เต็มเปี่ยมมาด้วยไฟเนี่ย น่าจะเอาชนะใจคุณได้ แต่คุณอาจจะต้องการเวลานะคะ meditation bring answer คือก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะ ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้ว วันนี้จะมีการง้อขอคืนดีนะคะ หรือไม่แฟนก็แบบทำอะไรที่มันดีกว่าเดิมนะคะ อย่างมากเลยให้คุณแบบได้เห็นนะ ก็ซื้อใจคุณคืนได้ มองว่าจากที่คุณโกรธเขาคุณจะหายโกรธนะคะ แล้วมันก็จะมีการใช้ชีวิตรักแบบมีสติมากขึ้นนะคะ ต่อจากนี้เนาะ meditation นะคะ bring answer นะ